คนส่วนใหญ่เห็นศีลเป็นข้อห้าม เป็นเหมือนความลามที่คอยกั้น ต้องอดกลั้นต้องทนไว้เพื่อใครกัน ศีลจึงพลันเป็นภาระและหนักใจ แต่แท้จริง ศีลคือเครื่องปลดปล่อย ช่วยใจน้อยให้สงบและผ่องใส ศีลคือฐานแห่งสติและปัญญาใน ถ้าเข้าใจศีลจะไม่เป็นภาระเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับแสงแห่งปัญญาเช่นเคย พี่น้องครับ ในซีรีส์ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการสร้างสติ การดับความโกรธ และการหาความสุขที่แท้จริง สันติ แต่ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่า ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีสิ่งหนึ่งเป็นรากฐาน สิ่งนั้นคือ ศีลครับ แต่พอพูดถึงคำว่าศีล คนส่วนใหญ่จะรู้สึกหนักอึ้งทันที ศีลคือการห้ามทำโน่นทำนี่ ศีลคือการทนเพื่อให้ได้บุญ ศีลจึงกลายเป็นภาระที่หลายคนเลือกที่จะวางไว้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองต่อศีลกันใหม่ครับ เราจะมาทำความเข้าใจว่า ศีลที่แท้จริงคืออะไร และทำอย่างไรให้การรักษาศีลไม่ได้เป็นแค่การท่องจำข้อห้าม แต่เป็นเครื่องมือสร้างอิสรภาพและความสงบสุข ที่เป็นไปตามพุทธดำรัสที่ว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมังวทามิ แปลว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญในการทำให้ศีลไม่เป็นภาระ แต่เป็นอัญมณีในชีวิตเราครับ ศีลที่แท้จริงอยู่ที่เจตนา ไม่ใช่การกระทำภายนอก หัวใจของศีลตามพุทธศาสนา ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไร แต่สำคัญที่สุดอยู่ที่เจตนาครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาคือตัวกรรม หมายความว่า การทำผิดศีลไม่ได้เป็นเพราะมือเราไปตีเขา แต่เป็นเพราะเจตนาที่จะทำร้าย ศีลข้อหนึ่ง หรือเจตนาที่จะโกหก ศีลข้อสี่ การรักษาศีลจึงไม่ใช่การนั่งนิ่งๆ ไม่ทำอะไร แต่คือการรักษาเจตนาที่จะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ตัวอย่างการรักษาศีลที่ไม่เป็นภาระ ศีลสี่ มุสาวาทา การรักษาศีลข้อนี้คือ การตั้งเจตนาที่จะพูดแต่ความจริงที่มีประโยชน์ ไม่ใช่การพยายามนิ่งเงียบตลอดเวลา ศีลห้าสุราเมรัย การรักษาคือการตั้งเจตนาที่จะไม่ทำให้สติปัญญาเลือนหาย เพราะเมื่อสติหายไป ศีลข้ออื่นก็จะขาดตามมาได้ง่าย เมื่อเราเข้าใจว่า ศีลอยู่ที่การตั้งเจตนาที่ดีงาม เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นข้อห้ามที่หนักอึ้งอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องนำทางที่ทำให้เราเลือกทำแต่สิ่งที่ดีงามตั้งแต่ในใจครับ ศีลคือความสงบ คือความเย็น ไม่ใช่ความเคร่ง ทำไมเราต้องรักษาศีล เพราะศีลคือที่มาของความสงบครับ เชื่อมโยงกับนัตถิสันติปรังสุขัง เปรียบเทียบชีวิต ชีวิตที่ไม่มีศีล เหมือนเรือที่ออกทะเลโดยไม่มีสมอ เมื่อเจอคลื่น กลีด ความโกรธก็จะโคลงเคลงและล่มได้ง่าย ชีวิตที่มีศีล ศีลคือสมอที่ตรึงใจเราไว้ไม่ให้หวั่นไหวไปตามแรงยั่วยุต่างๆ ประโยชน์ของศีลในชีวิตประจำวัน ศีลสร้างความไม่เดือดร้อน เมื่อเราไม่โกหก ไม่ลักขโมย ไม่เบียดเบียนใคร เราก็ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องกลัวถูกจับผิด ใจจึงสงบ นี่คือความสุขที่เกิดจากความรู้สึกปลอดภัย ศีลสร้างสมาธิ เมื่อกาย วาจาสงบเรียบร้อยแล้ว ศีล วิเวก สติและสมาธิก็จะเกิดขึ้นตามมาได้ง่าย ซึ่งเป็นฐานของการเจริญปัญญา การรักษาศีลจึงไม่ใช่การจำทน แต่คือการเลือกความสงบให้กับตัวเองครับ การรักษาศีลด้วยความเมตตาไม่ใช่อัตตา การทำให้ศีลไม่เป็นภาระข้อสุดท้าย คือการรักษาศีลด้วยความเมตตาครับ รักษาศีลด้วยอัตตา คือการรักษาศีลเพื่อให้คนอื่นชมว่าเราดี เพื่อให้ได้บุญเยอะๆ เมื่อขาดไปนิดหน่อยก็จะเกิดความเครียดและท้อแท้ รักษาศีลด้วยความเมตตา คือรักษาศีลเพราะความรักและความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น เมตตาต่อตนเอง เราเลือกที่จะไม่ดื่มของมึนเมา ศีลห้าไม่ใช่เพราะกลัวบาป แต่เพราะเมตตาต่อร่างกายและสติปัญญาของตนเอง ไม่ยอมให้มันถูกทำลาย เมตตาต่อผู้อื่น เราเลือกที่จะไม่พูดปด ไม่นินทา ศีลสี่เพราะเมตตาต่อความรู้สึกและความสัมพันธ์ของผู้อื่น ไม่ต้องการให้ใครต้องเดือดร้อนเพราะวาจาของเรา เมื่อศีลถูกขับเคลื่อนด้วยความเมตตา มันจะกลายเป็นความเบิกบานและความยินดี ไม่ใช่ภาระอีกต่อไปครับ สรุป พี่น้องครับ วันนี้เราได้เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับศีลแล้ว ศีลไม่ใช่ไม้บรรทัดที่วัดความดีความชั่วของคนอื่น แต่เป็นแผนที่นำทางสู่ความสงบของตัวเราเอง จงตั้งเจตนาที่จะไม่เบียดเบียน จงใช้ศีลเป็นสมอเรือแห่งชีวิต จงรักษาศีลด้วยความรักและความเมตตา เมื่อใดที่ศีลสมบูรณ์แล้ว สติ สมาธิ และปัญญาย่อมเกิดตามมาเอง และนั่นคือความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านพิจารณาหลักเจตนาหังกัมมัง วทามินี้อย่างลึกซึ้ง และทำให้การรักษาศีลกลายเป็นความเบิกบานในชีวิตประจำวันครับ สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน จงมีศีลที่บริสุทธิ์ มีใจที่สงบ และเข้าถึงความสุขที่เกิดจากการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นได้สำเร็จทุกประการ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ